ตัวไม่ใหญ่ ไซส์สวย เอา ติดอีก โถ่ย โอ้ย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  ยังไง ติดอะไรเหรอ อ๋อลูกพัน ลูกไปพัน โอ้ย เอาร่วงแล้ว โอ้ยขึ้นไม่ได้ ใส่ทอด 3 ขีด ได้อยู่ พันยังไงวะเนี่ย ช่างมัน อ๋อไอช่อนนี่หว่าว่าแล้วเล่นน้ำบุบบับบุบบับลง ไม่ทัน ผมว่าอะไรมันเล่นน้ำผมเลยมาดู ไอช่อนป๊อกเล่นน้ำ นี่ ไซส์3 ขีดครับ ตัวนี้ไซส์ป๊อกครับผมก็ตัวแรกเลย เดินมานั่งดูสักพักหนึ่งก็ได้ยิงเลยครับผม มาดูตัวใหญ่ครับวันนี้ มาเฝ้าดู3-4 ชั่วโมงครับผม ไม่เจอครับ ได้มาตัวนี้ตัวเดียว เหนื่อยครับผมสู้อากาศร้อนไม่ไหวครับ
ก็ผลงานตัวเดียวครับวันนี้ ก็ฝากพี่ๆนะท่านไหนที่เข้ามารับชมใหม่นะครับผมถ้าชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับพี่ๆนะ สวัสดีครับผม